สวัสดีครับช่องภูผาเมยครับวันนี้มานำเสนอสาระดีๆนะครับกะหล่ำปีนะครับนี่เราปลูกได้ 10-20 วันนะครับแต่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับแบบธรรมชาติมีหนอนมั่งนะครับมีหนอนบ้างแต่ก็ ไม่เยอะนะครับเพราะเรามีนะครับส่วนผสมแบบธรรมชาติไม่เป็นอันตรายเราปลูกแบบอินทรีย์ทุกคนนะครับ ทุกวันนี้นะครับมีแต่สารเคมีเราจึงนะครับ ช่วยนะครับช่วยกันนะครับ ที่จะรักษา ความสมดุลที่เป็นธรรมชาติให้ร่างกายของมนุษย์ อยู่ได้นานๆนะครับโรคภัยไข้เจ็บ จะไม่ได้เบียดเบียนกันมากนักนะครับ นี่คือที่เรายังไม่ได้ฉีดพ่นนะครับ ที่เราไม่ฉีดพ่นเมื่อกี้นะครับเรานำเสนอ ที่ฉีดพ่นแล้วนี่ยังไม่ฉีดพ่นนะครับเรามีสูตรผสมนะครับแบบธรรมชาติให้ท่านทุกท่านได้ชมนะครับ อุปกรณ์ของเราก็ แบบธรรมดานะครับแต่ไม่ธรรมดาฉีดพ่นดูแล้วนะครับนี่คือกาแฟ ผงใส่ไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ เทลงกะก็ได้นะครับ ใส่น้ำร้อนนะครับนิดหน่อยนะครับ น้ำร้อนแล้วก็ ตีครับ คนนะครับให้เข้ากัน ครับ แล้วเราก็เตรียมน้ำ20 ลิตรนะครับไว้นะครับเพื่อจะเป็น น้ำที่เราจะผสมกับกาแฟนะครับ เพื่อฉีดพ่นนะครับเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วก็เทเลยนะครับเทลงเลย เพื่อจะให้เขาเข้ากันก็ต้อง ใช้ไม้คนก็ได้ไม่คนก็ได้นะครับเพราะเราจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับน้ำส้มควันไม้เราก็มี นะครับเราฉีดพ่นดูแล้วนะครับได้ผลถึงจะไม่ได้ 100% แต่ก็ช่วยยับยั้งนะครับนี่คือน้ำส้มควันไม้1ฝา ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะนะครับ กับน้ำ20 ลิตรนี่นะครับที่เราใช้ เราใส่ กาแฟไปแล้วนะครับ เราใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็ ไม้คนนะครับไม่คนก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สะพายไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ นี่นะครับฉีดพ่นได้เลยนะครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ ข้างล่างข้างบนนะครับ เราฉีดนะครับทุกวันนะครับ หรือทุก2วันนะครับที่เขาระบาดมากนะครับ เพราะเราเป็นสูตรธรรมชาติไม่มีอันตรายต่อร่างกายมนุษย์นะครับ เพราะหนอนชนิดนี้นะครับ เขาจะทนทานมากนะครับ เราจึงอาศัยการพ่นบ่อยๆนะครับ นี่คือกะหล่ำปลีเพิ่งจะได้ไม่กี่วันนะครับ เราจะใช้แบบธรรมชาตินะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ